สวัสดีค่ะ พี่หมิวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดสาขลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้างใช่ไหมมุก ใช่ค่ะพี่หมิวในนี้เป็นของเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตรงนี้ดีกว่า มีพิพิธภัณฑ์ด้วย เราเข้าไปกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องพระพิฆเนศ เดิมค่ะ อะไรเนี่ยค่ะก็จะมีพวกรูปปั้นพระพิฆเนศต่างๆหรือว่าพระต่างๆนะคะนี่ แม่ค่ะอันนี้คือ อะไร
คืออะไรลูก
จำไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ บีบมวยผมสวยมาก ไปน้องหมิวพาเพื่อนๆมาดู องค์พระพิฆเนศนะคะ
สามารถเลยค่ะ
ฟังอะไรลูกฟังอะไร จิตลีลา
ใช่ มีหนูด้วย
เดี๋ยวเราก็ไหว้กันก่อนเลยลูก น้องหมิวน้องมุกไหว้
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกันเลยค่ะ พี่หมิวนี่ไง นี่เหมียวได้แล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็น พระยานะคะ มีปีกด้วยใช่ เป็นพ่อสุดจัง อันนี้คือพี่หมิว อันนี้คือพระพิ อะไรอ่ะ
พระพิฆเนศ
ใช่ มันแปลกจังทำไมพระพิฆเนศมีหลายมุม
ปางเด็กค่ะอันนี้สวยมาก ไปเดี๋ยวเราไปดูต่อไป
อันนี้เขาเป็นนารีนะคะ
สวยมากเลยเนาะ
ใช่ นี่ทำแบบนี้พี่หมิวอันนี้องค์อะไรเอ่ย พระ
สวนพระอิศวร พระศิวะ
พระศิวะอ๋อ
พระศิวะ
อันนี้ สวนยืนถือ บาสูตร บาสูตรพระศิวะพระศิวะ
เทวดายืนถือบังศูนย์
อันนี้จะเป็น
ไปกราบเลยมาไหว้ไหว้ก่อน ขอให้เลย
ทำเป็นรูปปั้นเทวดาประจำวันเกิดนะคะ แล้วก็จะมีเทวดาขี่สัตว์ต่างๆด้วย
เป็นประจำวันต่างๆใช่ไหมคะลูกอ่ะไปเดินไป
พี่หมิวเกิดวันพฤหัสเทวดาขี่กวางนะคะ
อะไรบ้างไหนเขาพูดฟัง
อันนี้ นะคะ
นี่ของวันเกิดพี่หมิวใช่ไหม
ใช่ค่ะขี่กวาง
ของน้องมุกวันอะไรคะ
อันนี้พี่หมิวไม่แน่ใจว่าคืออะไร
ไหนลูก ของน้องมุกไหนคะ
ขี่สิง
โอ้สวยมากเลย นี่จะเดินไปไหนกันคะ
ไป กระเป๋าใช่ไหมน้องมุกกระเป๋าโปเกมอนใช่น้องมุก เดี๋ยวไป บอกว่าอยากได้
ไหน
ไหน
ร้านไหนลูก ร้านนู้นหรือร้านนี้ ไหนเอาอันไหน
อันนี้สโลมใช่ไหม
อันเท่าไหร่เนี่ย
อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
29
29 บาท
เอาไปดิ
โอ้โห
เอาไปให้ลูก
ไม่แพงนะลูกขายอันเล็กนิดเดียว 20 บาท
เออ
อันนี้มันของแท้ลูกของกุชชี่
<laughs> เจ้าแม่
เอาไหนหนู
อันเล็กเนี่ย2 อัน 30 บาทอันเล็กลูกอันเดียว20
หนูเอาไหนลูก
เอางั้นเหรอนี่อันนี้เหรอลูก
เป็ดอ่ะ เป็ดเอาเปล่า เอาสองอันก็ได้
เนี่ยเอาเออเนี่ยอันนี้เนี่ย นี่นะอันไหนน่ารัก นี่ เออไม่ใช่น่ารักอะเออเนี่ย
พี่หมิวชอบไหนไหน พี่หมิวได้อะไรลูก ช่วยเพื่อนเพื่อนดูดิ
พี่ใหม่โฆษณา
ไหนได้รูปอะไรบ้างลูก
ได้ซาลาเปากับบานเตะ
โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้ป้าเขา
เขา
น้องมุกเอาอะไรคะ น้องมุกจะไปเอาร้านนู้นเหรอลูก
หลังหลังเหนียวลุกลง
ไปเร็วน้องมุกจะเอาอะไร
แล้วหนูก็ต้องได้สองอัน
โอ้โห
ไหนน้องมุกจะเอาอะไรลูกอะของน้องมุกต้องแพงกว่าอยู่แล้วแหละแม่ว่า ไหนน้องมุกจะเอากระเป๋าอะไร ไหนใบไหน โปเกมอนใบเท่าไหร่คะ
คาแคน159เหลือ120
โอ้โห เอาไหนลูก
อันนี้หนูผูกร่นได้สั้นยาว
120
120ค่ะ ให้คุณแม่เขา ผูกผมให้เนาะ
ไหนโชว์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 ให้กล้องดูหน่อย
สั้นยาวให้แม่
ได้แล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์
นั้น60 บาทลูกกระเป๋ายางซิลิโคน79เหลือ6
พ่อหมดตังค์ยัง
ยังครับ
ไป ไปอันไหนที่พี่หมิวยังไม่มี
แค่เย็นก็กิน
มีรูปอะไรบ้าง ไหนน้องหมิวอยากได้อันไหน เอาอะ
อันนี้พี่หมิวมีแล้ว
เอาอันที่ยังไม่มีดิลูก
เป็ดมีเสียง
เอออันที่น่ารักน่ารักอะลองดูเอามาสองอันก็ได้ เร็วพ่อเตรียมฟักตังค์แล้ว
ดูโทรศัพท์
กินเอานี่ไหม
ไหนน้องมุกเอาไหนลูก
เป็น
ไหนน้องมุกเอาไหน อันก็น่ารักนะที่มือน้องมุก อันนั้นมันเคยมีแล้ว
เอาไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ก็ได้แล้วก็ได้ใช่ไหมคะ
น้องมุกได้หน้าอะไรลูก
เป็นเลิฟ
นี่ ไป มุกกับพี่หมิวทำอะไรกันคะ
ชิมได้ชิมได้ค่ะ
เรื่องชิมถนัดครับ
อาชิมเสร็จแล้วบอกด้วยว่าอร่อยไหม
อร่อยหวานหวาน
ไปเดี๋ยวซื้อไป
อันนี้แหละ
เอาไปสองถุงแล้วค่ะ
ไม่พอแล้ว
อันนี้นะคะก็จะเป็นปลานะคะที่วัดเขาเลี้ยงไว้ค่ะตัวเบลเลอร์เลย ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่ใช่ ดูดิปลาให้ปลาเพิ่มน้ำเลย ปลาน้ำมันน้ำ ถ้าตกลงไปสงสัยเสร็จแล้วมันเป็นปลา
alligator
แม่ไปดูปลาคาร์ฟกัน นี่ค่ะตัวเบลเลอร์เลย
แล้วมีบ่ออะไรอีกลูก
ไปบอกปลาคาร์ฟค่ะ
ด้านนี้ก็ได้มั้งลูก ไปเดินไปเดินตามน้อง
ขอเท้าตรงนี้ก่อน
ต้องถอดด้วยเหรอลูก
สำหรับวันนี้นะคะพี่หมิวกับน้องนะคะก็พา เพื่อนมาเที่ยวที่วัดสาขลาเพียงเท่านี้ ถ้าอย่างไรอย่าลืมกดติดตามพี่หมิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุยเหมือนมันตัวโตไปเลย